นั้น เสื้อผ้าของพวกเขายังมีการปนเปื้อนของกัมมันตรังสีอีกด้วย ปริศนาที่ดำมืดที่สุดคือ อะไรก็ตามที่ทำให้นักสกีทั้ง 9 คนหวาดกลัว จนต้องกรีดเต็นท์หนีออกมา มันต้องน่ากลัวกว่าการแข็งตายกลางพายุหิมะ แต่คำถามคือ มันคืออะไร หิมะถล่ม การทดลองอาวุธลับ หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตลึกลับแห่งขุนเขา และมาถึงคำถามสำคัญ เรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้มีจริงหรือไม่ คำตอบคือ จริงครับ เหตุการณ์ช่องเขาดยัตลอฟ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงกับนักสกี 9 คนในปี 1959 และมันได้กลายเป็นปริศนาที่แท้จริงมานานกว่า 60 ปี อย่างไรก็ตาม ล่าสุดในช่วงปี 2019 ถึง 2021 ทางการรัสเซียได้ทำการสืบสวนครั้งใหม่โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และได้ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือที่สุดว่า สาเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า หิมะถล่มชนิดแผ่น หรือ slab avalanche ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ซึ่งสามารถอธิบายทุกปริศนาได้ เต็นท์ถูกกรีดจากด้านใน เพราะหิมะที่หนักอึ้งสไลด์ลงมาปิดทางเข้าทำให้ต้องกรีดเพื่อหนีตาย บาดแผลภายในรุนแรง เกิดจากแรงกดอัดมหาศาลของแผ่นหิมะที่หนักเหมือนคอนกรีต ลิ้นและลูกตาที่หายไป เกิดจากกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติและสัตว์เล็กในพื้นที่ กัมมันตรังสี สันนิษฐานว่ามาจากไส้ตะเกียงแก๊สที่พวกเขานำติดตัวไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวที่ผมเล่า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ